คณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา และคณะกรรมการโครงการกิจกรรมกีฬาเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดสัมมนาเรื่อง ทิศทางกีฬาไทยกับการบังคับใช้กฎหมาย ส่งเสริมกีฬาอาชีพ เมื่อวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2557 ณ โรงแรมรามาการ์เด้น นายปัญญาเบ็ญจศิริวรรณ ประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา กล่าวรายงานการสัมมนา โดยมีนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา เป็นประธานเปิดการสัมมนา จากนั้นมีการเปิดเวทีอภิปรายเรื่อง ทิศทางกีฬาไทยกับการบังคับใช้กฎหมายส่งเสริมกีฬาอาชีพ ซึ่งมีวิทยากรร่วมอภิปรายอาทิ นางนฤมลศิริวัฒน์ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ พ.ศ. วุฒิสภา นายกนกพันธ์จุลเกษม ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา ประธานสโมสรฟุตบอลชลบุรี FC ดำเนินการอภิปราย โดยนายจักรพันธ์ยมจินดา